ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่ค่อยเห็น จะเป็นตัวเล็กด้วย นะครับ ดูใกล้ๆ ตัวนี้ไข่แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่วางไข่จนกว่าไข่ในท้องจะเป็นสีเหลืองนะครับ หรือว่าเป็นฟองใหญ่กว่านี้นะฮะ จะเป็นสีเหลือง แม่กุ้งกำลังให้ออกซิเจนกับไข่นะฮะในท้องนะครับ สังเกตจะมีตัวเล็กๆ นะครับ ลูกกุ้งนะฮะ ตัวนี้ก็กำลังจะตั้งท้องนะครับ นี่เป็นบ่อแรกนะครับ ที่ทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขม แล้วก็ปลูกผักก้านจอง แล้วก็มีแหนกับจอกนะฮะใส่นะครับ ก็ให้อาหารปกตินะครับ เป็นอาหารปลาเล็กนะครับ ส่วนบ่อสองก็กำลังนะฮะ บ่อสองก็กำลังปลูกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะฮะ อันนี้เตรียมบ่อนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ทำนะฮะ ได้ประมาณ 4 วันนะครับ นั่นเนี่ยนะครับ ผักก้านจองนะครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ ผักก้านจองนะฮะ ที่เป็นผักนะครับ กินได้นะครับ เกิดทุกวันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้ใบมันโตแล้วนะ เขาจะมียอดเล็กๆ แตกออกมาทุกวันอย่างเงี้ย ใบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลา มีหอยขมนะฮะ ยอดเล็กๆ นะครับ สามารถจะนิยมรับประทานยอดวันนี้ สังเกตดูหอยนะครับ หอยขมนะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาหากินตอนกลางคืน ตอนกลางวันจะไม่เห็นนะครับ จะอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวจะให้แสงช่วยนะครับ อาหารของหอยขมนะครับ จะให้ดูอาหารของหอยขมก็คือจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ นะครับ นี่กำลังกินอาหารอยู่ หอยขมจะกินอาหารตอนกลางคืนนะครับ บ่อนี้ก็จะมีกุ้งด้วย มีกุ้ง มีปลาบู่เอาไว้ ดูหอยขมนะครับ ซึ่งออกลูกมาเยอะมากนะฮะ นี่ลูกหอยขมตัวเล็กๆ นะครับ ออกลูกมาเยอะมาก บางตัวก็เกาะอยู่บนหลังนะครับ เยอะมาก ส่วนกุ้งก็จะอยู่ข้างล่าง กุ้งก็มีนะครับ อันนี้หมายถึงว่าก็ทำอ่างใหญ่ ได้หอยขม ได้กุ้ง ได้ปลา แล้วก็ได้ผักด้วยนะครับ อันนี้อ่างก็ประมาณใหญ่มากนะฮะ นะครับ ครับ ก็สำหรับคืนนี้ก็พามาชมนะฮะ กุ้ง แล้วก็สัตว์ที่เลี้ยงไว้จะเป็นพวกหอยขมกับปลานะครับ แล้วก็มีผักนะฮะ ก็จะติดตามทุกวันนะครับ นะ ติดตามการเคลื่อนไหว การเป็นอยู่ การกินอาหารนะครับ ของกุ้ง กุ้งฝอย เป็นการทดลองนะ สิ่งไหนที่มันยังไม่ดีก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคืนนี้ก็พาชมการเลี้ยงกุ้งฝอยและหอยขม แล้วก็ปลูกผักในบ่อซีเมนต์นะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ